มาต่อกันที่เรือพายทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองเพิ่มในการแข่งขันเรือมังกรชิงแชมป์โลกที่จังหวัดระยองครับ เรือมังกรชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก นะครับที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองผ่านไปสี่วันฝีพายไทยได้มาทั้งหมด ห้า เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดงครับวันนี้เป็นการแข่งขันระยะ สองร้อย เมตรไฮไลท์ก็อยู่ที่เรือใหญ่ ยี่สิบ ฝีพายชายทั่วไปโอเพ่นรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยลู่ที่สามโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเข้าเส้นชัยลำแรกนะครับเวลา สี่สิบจุดเจ็ดหกเก้า วินาทีคว้าเหรียญทองโดยเฉือนชนะจีนเหรียญเงินไปเกือบสองวินาทีเหรียญทองแดงเป็นของไต้หวันนะครับ ขณะที่เรือเล็กศึกฝีพายชายทั่วไปโอเพ่น ทีมไทยลู่ที่สามพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับเข้าเส้นชัยลำที่สองนะครับเวลา สี่สิบหกจุดเจ็ดแปดแปด วินาทีเหรียญทองเป็นของอินโดนีเซียเหรียญทองแดงมาเก๊านะครับ ไปปิดท้ายกันที่เรือเล็กศึกฝีพายหญิงทั่วไปรอบชิงชนะเลิศทีมสาวไทยลู่ที่สองเข้าเส้นชัยอันดับที่สาม ห้าสิบห้าจุดสามเก้าหก วินาทีได้เหรียญทองแดงครับเหรียญทองเป็นของอินโดนีเซียและเหรียญเงินจีนครับสรุปห้าวันฝีพายไทยคว้าไปแปดเหรียญทองสิบเหรียญเงินและสิบสองเหรียญทองแดงครับ